วันนี้ผมก็ พามาดูผลิตภัณฑ์ใหม่จากโรงงาน LAY&GO นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วย แก้ปัญหา ความล่าช้าในการก่อกำแพง นะครับ ไอ้ตัวนี้เราเรียกว่าแท่งกุญแจ นะครับ มันก็คือตัวที่จะแทนไม้แบบ เวลาที่เราทำเสาเอ็นทำคานทับหลัง โดยเฉพาะยิ่งคานทับหลังนะครับ ตัวจริงของเขาเนี่ยตัวจริงของเขาเนี่ยจะยาว เมตรยี่สิบนะครับ ซึ่งเป็นขนาดที่เหมาะสำหรับไปวาง บนช่องประตูหน้าต่างนะครับ ได้เลยโดยไม่ต้องตั้งไม่ต้องตั้งแบบ ไม่ต้องมีช่างไม้มาทำไม้แบบ นะครับ ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อก่ออิฐไปแล้วเนี่ยถึงตอนที่จะต้องมีคานทับหลังนะครับ มีเสาเอ็น นะครับ ซึ่งก็ตั้งเป็นเสาเอ็นได้ด้วย นะครับ ก็ใช้แท่งตัวนี้เข้าไปแทนได้เลย นะครับ ข้อดีของตัวนี้ คือวัสดุครับ วัสดุอันนี้เป็นวัสดุมวลเบา นะครับ ซึ่งมีความ หนาแน่นนะครับ ใกล้เคียงกับ บล็อกต่างๆที่เราจะนำมาใช้ ไม่ว่าจะเป็น อิฐมอญไม่ว่าจะเป็นบล็อก มวลเบาประเภท เอ ซี หรือ ซี แอล ซี ก็ได้ทั้งสิ้นนะครับไอการที่มันเป็นเนื้อวัสดุที่เป็นประเภท ใกล้เคียงกันเนี่ยการยืดหดตัวก็จะน้อยนะครับ แก้ปัญหา การแตกร้าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า โดยทั่วไปในตอนนี้เวลาที่ก่อกำแพงก่ออิฐไปแล้วก็ต้องมีเทคอนกรีตนะครับ ซึ่งนอกจากจะเสียเวลาต้องมาตั้งไม้แบบแล้วเทแล้วยังต้องทิ้งไว้อีกเป็นเวลา สี่ห้า วันเจ็ดวันนะครับ เพื่อให้มันแข็งตัว แต่ ไอ้บล็อกแท่งกุญแจเนี่ย เมื่อเมื่อเอาไปวางเนี่ยมันมันรับ รับน้ำหนักอิฐที่จะก่อขึ้นไปได้เลยทันที นะครับ ซึ่งซึ่งตัวมันเองมันก็รับน้ำหนักได้ส่วนหนึ่ง แต่หลังจากที่เราเหล็กใส่เข้าไปแล้ว แล้วเราเทคอนกรีตไป มันก็จะเป็นคานคอนกรีต อย่างดี นะครับ ถาวรได้ได้เลยครับ อันนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาของการที่ปัญหาในหน้าไซต์ที่เราเจอกันอยู่เรื่อย ก็คือว่าพอช่างก่ออิฐก่อก่อไปแล้วก็ต้องหยุดนะครับ ไปไปตามช่างไม้มานะครับ ช่างไม้มาทำไม้แบบเสร็จก็ต้องไปตามช่างเหล็กมานะครับ มาเดินเหล็กอีก หลังจากช่างเหล็กทำไปแล้ว แล้วก็จะมีเรียกช่างเทคอนกรีตมา เพราะการก่ออิฐกับการเทคอนกรีตนี่มันคนละงานคนละประเภทนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องรอส่วนช่างก่ออิฐนั้นก็จะต้องทิ้ง ก่อกำแพงนี้ไปก่อที่อื่นก่อนนะครับ แล้วการการที่จะต้องมาเทคอนกรีตกันเป็นเรื่องขนาดใหญ่เนี่ยมันก็ทำให้บริเวณก่อสร้าง นะครับ มี มีเขาเรียกว่าเป็นงานเปียกนะครับ แล้วหลังจากนั้นตอนถอดไม้แบบมาก็จะ มาลกอยู่ตามบริเวณก่อสร้างนะครับมีกองไม้แบบเป็นพะเนินเวลาแกะมาแล้วก็แทบจะจะเอาไปใช้ต่อไม่ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ จะเป็นประโยชน์อย่างมากในวงการนะครับ ก็มี เป็นเป็นทางออก อีกทางหนึ่งซึ่ง ไม่ต้องไปไปหล่อคานสำเร็จรูปใหญ่ๆแบกมาหนัก นะครับ ไม่ต้องขนส่งคานตัวใหญ่ๆขึ้นไปมีน้ำหนักเอาไป แล้วก็เมื่อเป็น แท่งกุญแจเนี่ยการเจาะนะครับการเจาะการตัดอะไรต่างๆนะครับหรือว่าแม้กระทั่งมีตัวที่จะต้องเข้ามา ทะลุ นะครับก็เจาะได้ง่าย นะครับ กว่ากว่าเป็นเป็นคานสำเร็จรูป ได้มาก ที่สำคัญที่สุด ราคาถูกกว่าทุกอย่างที่มีขายอยู่ในตลาดขณะนี้ครับ